ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ คลิปนี้ก็สิเป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา สูตรก็เดินดีครับ เดินดีตลอด แต่ว่าผิดที่เด่นครับ ผิดที่เด่น งวดที่ผ่านมาครับ งวดวันที่ 15 เดือน 9 นี่ครับ ผลสุดท้ายตัดแล้วก็บ่เข้า เพราะว่าเด่นตัวนี้ผิดครับพี่น้อง เนี่ยครับ เด่นตัวนี้ผิด 935 บ่มาครับ เด่นตัวนี้บ่เข้าครับ งวดที่แล้วก็บ่เข้า ผมก็บ่เอาตัดเลยครับ งวดนี้ งวดว่างหั้นน่ะ งวดที่ผ่านมาผมบ่เอาตัดเลย แต่ว่าผมเอาตัวนี้มาตัด บัดสุดท้ายมันบ่เข้า นี่ครับ ผมตัดให้ มันก็มี 2442 แต่ว่าตัดบ่ได้เลย มันได้แค่ 25 ผิดแล้วผิดไปครับ เฮ็ดใหม่ นี่ครับ งวดใหม่ งวดวันที่ 18 เดือน 9/66 สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ครับ บ่ทันได้ฮู้ ก็ใส่หลัก 10 หลัก 10 บนมาตั้งครับ ก็คือ 9 9 ก็เดินแต้มครับ 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ให้แบ่งออกหกตัวหลังนี่ครับ เป็นตัวเด่นที่มาจับหาตัวหน้าครับ นี่ครับ ผมจับคู่ไว้ มันได้จังซี่ แบบนี้เด่น เด่นที่เอามาตัดครับ ชุดแรกก็คือนี่นะครับ 9 บวก 9 เป็นเด่นที่แม่นคือกันครับ ยังบ่ผิดครับ เดินมาตลอด บ่บนก็ล่างครับ ก่อนเข้าไปเบิ่งสูตรครับก็ฝากครับเตือนจักหน่อยครับพี่น้อง คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น สูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากออกตัวไหนครับ ก็ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ ซอยกันกดแชร์คนละแชร์ครับถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มีกำลังใจเฮ็ดคลิปจักหน่อยครับ สูตรแรกครับเบิ่งสูตรแรกเลยวันนี้เด่น คือ9บวก9ครับ ได้18ครับเอา8 8ตัวนี้เดิน1แต้มครับเป็น9 9ตัวนี้บวก2แต้มเป็น1ครับ1ตัวนี้บวก2แต้มเป็น3ครับ8 9 1 3ครับ เอามาตัดชุดที่จับคู่ไว้ครับ8 9 1 3เนี่ยครับ แต่ตามนี้ จะมักสูตรนี้ก็ตามครับ บ่มักกะผ่านครับ เด่นชุดที่2ก็คือหลักหน่วยบน บวก8คงที่ครับ ก็ได้17เอา7ครับ7ตัวนี้บวก3ได้10เอา0ครับ0ตัวนี้บวก3ได้3ครับ หลักแสนครับ คือ3บวก9คงที่ครับ ก็ได้12ครับเอา2 2เดินแต้มนะครับ3 4วันนี้ก็มาตัดสุดที่วงกลมไว้ครับ เริ่มจาก7ครับ7ก็จะ79ครับ79 71 0ครับ08 80 90 3ครับ39 30 31 35 36 2ครับ29 21 3 3ไปแล้วครับ 4 4 9 4 1เนี่ยครับ วันนี้เด่นสุดนี้ หลักหมื่นบวกหลักหน่วยครับ หมื่นบวกหน่วย คือ1บวก9ก็ได้0 1 2ครับ 0 1 2 0 1 2 เด่นชุดต่อไปครับ คือ3บวก 3บวก4แสนบวกพัน3บวก4บวก9คงที่ครับ4บวก3เป็น7 7บวก9ได้16ครับเอา6 6เดินแต้ม7เป็น8 6 7 8 6ไม่มีครับมี7 7 1 7 1ตัวเดียวครับ8 8ก็80ตัวเดียวครับ มันจะมาตามนี้ไหมครับ งวดนี้ได้เด่น2ตัวครับ2ชุด คือ71กับ80ครับ 7 7 ข้องใจที่ 7 ผมจะให้ตัวนี้ไปอีกตัวนึงครับ 79 ถ้าเด่นตัวนี้มาอีกไหมครับ เด่น 9 ตัวนี้บวก 6 นี่ครับ 9 ตัวนี้หลัก 10 นี่บวก 6 คงที่ได้ 15 ครับ เอา 5 5 ตัวนี้บวก 4 ได้ 9 ครับ 9 ตัวนี้บวก 2 ได้ 1 ครับ 5 9 1 ถ้าเด่นตัวนี้เข้าต่อก็สิมีนี่ครับ 71 ให้เน้นไปที่ 71 79 กับ 3 ตัวนี้ก็ทิมบ่ได้ครับ 80 ก็ทิมบ่ได้ แต่ว่าให้เน้นไปที่ 71 บนล่างกลับตัวด้วย 3 4 5 ตัวนี้เสียเป็นตัวร่องไปครับ 30 31 41 ตัวรอง ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ ได้ตามนี้ มักกะจัด บ่มักกะผ่านครับ เป็นเพียงแนวทาง พี่น้อง <coughs> เอาอยู่เด้ เอาอยู่นี่ครับ คันมีตัวเด่น พี่น้องมีตัวเด่น แม่นๆ ครับ มาตัดเอานี่นี่ ผมว่าบ่น่าพลาดในแต่ละงวด อย่างงวดที่ผ่านมาก็ 24 ครับ 42 แต่ว่าบัดสุดท้ายมันตัดให้บ่ได้ครับ ผมตัดให้บ่ได้ งวดก่อนก็ 31 ตัดให้บ่ได้คือกันครับ เอาครับ ลาวพัฒนาก็ได้ตามนี้ ผมว่าบ่น่าพลาดนะงวดนี้ งวดวันที่ 18/9/66 นะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ สวัสดีครับ